อ๋อ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เรามาดูครับว่าบันไดชัก มันอยู่ยังไงเข้ายังไงครับ ความยาวก็จะประมาณนี้ครับ พอๆกันกับบันไดที่เขาใช้ไฮดรอลิกพับเลยครับ แต่เราไม่ได้พับครับ เราทำราง เราทำรางแล้วสอดเข้าไปใต้ ใต้กระบะ อย่างนี้ครับ นี่ครับ ทำรางมาครับ มาเก็บอย่างนี้ครับ เก็บไว้อย่างนี้ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้เกี่ยวกับเหล็กข้างหลังครับ กันหล่น เอามาไว้เกี่ยวกับตรงนี้ครับ มามันก็จะล็อก ล็อกก็จะไม่หล่นครับ นี่ครับ ล็อกไว้แบบนี้ครับ ทำแบบนี้ก็แข็งแรงเหมือนกันครับ แต่ว่าเวลาเก็บมันจะหนักหน่อย มันไม่เหมือนพวกไฮดรอลิกพับครับ นั้นจะสบาย สำหรับ สำหรับใครที่งบน้อยนะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับ งบน้อย ไม่ต้องใช้ไฮดรอลิกพับก็ได้ครับ นี่ก็หมด หมดประมาณหมื่นนะครับ ซื้อเหล็กมาประมาณหมื่นหนึ่งนี่แหละ
ปาดโธ่ รถแหม คือได้ไหว้เทิงเที่ยวะ
ตัว
ติ
ข่อยบ่ได้ไหวนี่ล่ะ
คือบ่ไหว้แต่วันพระมื้อวานพู้น
เพิ่นก็ไหวแต่หวานพุ่นนี่ล่ะ
ติ ข้อยบ่เห็นติ โอ้
เบิ่งเจ้าบ่เบิ่งเองเนาะ
บางหาร้อยเที่ยวนี่แหละงาน เบิ่งมาแล้ว ที่สองเจ้า
พันหนึ่งก็เอา
มันหลายโพดกันพันหนึ่งนั่น
นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะจำ จะเอา จะเอาเหล็กแบบนี้ครับ นี่เขาเรียกเหล็ก
ได้ไหมแม่นะ
นี่
นี่
จะมาขั้น
นี่
ขั้นกันลื่นนี่ครับ ขั้นกันลื่น ตัวนี้ลื่นแน่นอนครับ แต่ว่าทำไว้กันแบะครับ ตัวนี้ เวลารถขึ้นเหล็กมันจะแบะออกจากกันคนละข้าง ยึดไว้ ดามไว้ครับ แข็ง เดี๋ยวมาติดตาม กันใหม่ครับ ฝากกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ